คำว่าขอมหมายถึงอะไร มีความหมายคือเขมรหรือไม่ คำว่าเขมรเป็นคำที่ชนชาติเขมรเรียกตัวเอง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ส่วนคำว่าขอมนั้นไม่ใช่คำที่ชาวเขมรเรียกแทนตัวเอง แต่เป็นคำที่ปรากฏในเอกสารหรือตำนานของไทย โดยจากงานวิชาการของจิตรภูมิศักดิ์ได้แสดงให้เห็นว่าคำว่าขอมนั้นเป็นรากศัพท์โบราณมาจากโกรม กรอม ในภาษาเขมรโบราณ ซึ่งหมายถึงทางใต้ ดินแดนที่อยู่ข้างล่าง และเมื่อดูในเอกสารไทย เช่นตำนานล้านนาคำว่าขอมนั้นหมายถึงคนจากข้างล่างขึ้นมา เช่นจากลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง และจากดินแดนทางใต้ โดยความหมายของคำว่าขอม แตกต่างไปตามยุคสมัย ในตำนานล้านนา ขอมหมายถึงคนจากดินแดนทางใต้ ส่วนในจารึกสุโขทัยมีการใช้คำว่าขอม และบางครั้งสื่อถึงคนในลุ่มน้ำเจ้าพระยา ถัดมาสมัยอยุธยา ขอมถูกใช้จำกัดความอย่างชัดเจน ซึ่งหมายถึงกัมพูชาหรือเขมร จากบันทึกพงศาวดารอยุธยา ฉบับหลวงประเสริฐ ต่อมาในช่วงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ก็ใช้คำว่าขอมที่มีความหมายคือเขมร เช่นเดียวกับอยุธยา ซึ่งสร้างความรับรู้ว่าขอมนั้นหมายถึงเขมร ดังนั้นคำว่าขอมไม่ใช่เขมรเสมอไป ซึ่งความหมายนั้นเป็นไปตามบริบทในแต่ละยุคสมัย